สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดาสนองคุณรหัสนักศึกษา บี หกสี่หนึ่งห้าสี่สามสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาแก้วลาภรหัสนักศึกษา บี หกสี่ศูนย์หกสามหกสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนุช ชัยบุตร รหัสนักศึกษา บี หกสี่หนึ่งศูนย์สองสองสาม ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาเสนอความก้าวหน้าของโครงงาน การพัฒนาตัวดูดซับจากวัสดุทางการเกษตร เพื่อกำจัดธาตุอาหารไนโตรเจนในน้ำ โดยเป็นเปลือกสับปะรดค่ะ ประเทศไทยนะคะ มีอาชีพส่วนมากนะคะ เป็นเกษตรกรรม มีการปลูกพืชปีหนึ่งนะคะ มากมาย ทำให้เกิดส่วนเกินของของเสียค่ะ เราจึงได้เลือกนำเปลือกสับปะรดนะคะ มาพัฒนาเป็นตัวดูดซับที่เรียกว่าไบโอชาหรือถ่านชีวภาพ จุดประสงค์หลักของเราก็คือจะใช้แอซอลหรือการกำจัด สารไนโตรเจนในน้ำค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาตัวดูดซับจากวัสดุทางการเกษตร สองค่ะ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของถ่านไบโอชาในการกำจัดธาตุอาหารไนโตรเจนค่ะ ขอบเขตของการศึกษาค่ะ หนึ่งค่ะ วัสดุทางการเกษตรในที่นี้เราจะหมายถึงเปลือกสับปะรดค่ะ สอง เราจะเตรียมวัสดุดูดซับโดยใช้สภาวะที่ได้จากการทบทวนงานวิจัยที่ผ่านมาค่ะ สาม จะศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการดูดซับของเปลือกสับปะรดค่ะ เช่น ค่า พี เอช ระยะเวลาและความเข้มข้นเริ่มต้นค่ะ วิธีการศึกษานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะศึกษาและรวบรวมข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่สอง เราจะนำวัตถุดิบมาเตรียมเป็นถ่านไบโอชา และนำไปสู่ขั้นตอนที่สาม กระบวนการกระตุ้นหรือดัดแปลง และเมื่อได้ถ่านไบโอชาที่ดัดแปลงแล้ว เราจะนำไปใช้กับ น้ำโดยการทดลองน้ำตัวอย่างนะคะ เพื่อศึกษาการกำจัดธาตุอาหารไนโตรเจน และขั้นตอนที่ห้า เราจะวิเคราะห์ผลค่ะ
ต่อมานะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ มีสามปัจจัยหลักๆนะคะ เริ่มจากหนึ่งนะคะ เพื่อลดของเสียจากกระบวนการแปรรูปนะคะ แล้วก็เหมือนเพิ่มมูลค่าของเสียจากทางการเกษตรนะคะ ส่วนสองนะคะ เพื่อลดผลกระทบนะคะ และก็ปริมาณไนโตรเจนในน้ำเสียนะคะ และสามนะคะ เพื่อนำวัสดุดูดซับจากเปลือกสับปะรดนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในงานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นการดูดซับสีหรือว่าความขุ่นต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นแผนการดำเนินงานนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีเจ็ดปัจจัยหลักๆนะคะ คือหนึ่งนะคะ วางแผนนะคะ หรือแบ่งการดำเนินงานใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนสองนะคะ เป็นการศึกษาหรือว่าทบทวนบทความวิจัยที่เกี่ยวข้องที่เราจะนำมาใช้ในโครงงานได้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ส่วนสามนะคะ เป็นการจัดหาหรือคัดเลือกวัตถุดิบหลักที่เราจะแบบนำมาทำในโครงงานนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนสี่นะคะเป็นการทดลองนะคะ เป็นการผลิตไบโอชานะคะ เข้าสู่การทดลองประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์นะคะ ส่วนห้านะคะเป็นการทำการทดลองนำการดูดซับไนโตรเจนด้วยด้วยถ่านไบโอชาที่เราผลิตจากเปลือกสับปะรดนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์เช่นกันค่ะ แล้วก็หกนะคะ วิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆนะคะหนึ่งเดือน แล้วก็ ปัจจัยสุดท้ายคือเจ็ดนะคะ สรุปและอภิปรายผลประมาณหนึ่งเดือนเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นงบประมาณที่เราใช้ในโครงงานนี้นะคะ ก็คือจะมีสี่รายการหลักๆนะคะ คือค่าวัตถุดิบนะคะ เราใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนค่า ค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าเครื่องมือทำการทดลองนะคะ ใช้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่าเดินทางนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนค่าอื่นๆนะคะ ที่เราสามารถแบบว่าแจกแจงได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รวมๆแล้วค่าทำโครงงานนี้อยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาทค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นผลการดำเนินงานช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในการทำงานครั้งนี้นะคะ เราได้ศึกษาและทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เช่น ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการผลิตไบโอชานะคะ การเลือกวัตถุดิบ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมไปถึงการศึกษาการดูดซับองค์ประกอบต่างๆของถ่านไบโอชานะคะ และรวมถึงงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การดูดซับแคดเมียมจาก ไบโอชาจากเปลือกถั่วนะคะ หรือว่าจะเป็นผลของอุณหภูมิที่ใช้กระตุ้นคุณสมบัติทางเคมีของถ่านชีวภาพนะคะ และผลกระทบต่อการดูดซับแอมโมเนียนะคะ ค่ะ และสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ